D'Arcy คือผู้ที่ชำนาญทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการพนัน เขาถูกขนานนามว่าเป็นเซียนทอยลูกเต๋าที่เก่งที่สุดในลาสเวกัส ที่บ่อนแห่งนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมนักพนันยอดฝีมือต่างๆมากมายจากทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแสงอุตสาหรือเงามายา ต่างก็มารวมตัวกันในสถานที่แห่งนี้ อย่างไรก็ตาม ยังมีพวกเหล่าอสูรกายที่มีความแค้นจากการพ่ายแพ้พนันให้แก่ D'Arcy เซียนลูกเต๋าแห่งลาสเวกัส มันพวกนั้นหมายจะลอบทำร้าย D'Arcy ให้จบชีวิตสิ้น การต่อสู้ดำเนินต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน การพนันครั้งสุดท้ายกำลังจะมาถึง D'Arcy บุรุษหนุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการทอยเต๋า ยอมเสียเปรียบและเสนอเงื่อนไขให้กับเหล่าปีศาจออกไปว่า ข้าจะขอดวลการพนันกับพวกเจ้าด้วยเกมไพ่ ฝ่ายปีศาจเห็นว่าไม่ใช่เกมทอยเต๋าที่ D'Arcy ถนัดจึงรับคำท้านั้นมา และการพนันครั้งสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้น นี่จะเป็นการเดิมพันด้วยชีวิตครั้งสุดท้ายของข้าแล้ว ข้าจะขอใช้พลังทั้งหมดของข้าในการเล่นไพ่ครั้งนี้ล่ะนะ ยัดแค่แดกเรียบครับผม
Now go to work, bitch.